สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกพีช Channel นะคะ วันนี้พีชอยู่ที่บ้านดอยห้วยเสือเฒ่านั่นเองนะคะ มานอนบ้านแม่หลวงค่ะ เมื่อคืนรู้สึกว่าอากาศเย็นมากนะคะ ถึงแม้ว่าเป็นหน้าร้อนแล้วแต่ว่าอากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ นี่เพิ่งตื่นเสียงแหบเสียงแห้งหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะพีชมาที่ห้วยเสือเฒ่าเพราะว่าพีชจะมาดูดวงแบบคนกะเหรี่ยงแดงนั่นเองนะคะเขาเรียกว่าการเสี่ยงดวงนะคะ คือมันไม่ได้เสี่ยงดวงด้วยกระดูกไก่เหมือนที่ผ่านมา แต่ว่าเป็นการเสี่ยงดวงแบบ เป็นลูกเหมือนลูกประคำอะแล้วเวลาที่เราแบบว่าดูดวงใช่ไหมคะ เวลาพี่ถามหมอดูว่า ถ้าพี่พรุ่งเนี้ยพี่จะเดินทางไปที่เนี่ยจะดีไหมถ้าเกิดมันดีนะคะ ลูกนั้นอะมันจะดิ้นเอง แปลกไหมคะ ลูกอันนั้นอะมันจะเป็นลูกแบบว่าเหมือนสร้อยลูกประคำแบบเนี้ยมันก็จะดิ้นเอง แต่ถ้าไม่ดีมันก็จะหยุดนิ่งอะไรประมาณนี้นะคะ คือพี่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อนหรอกมันเป็นสมบัติที่คุณตามีไว้ให้แม่หลวงนะคะ ซึ่งมันจะมีสำหรับคนที่เป็นกะเหรี่ยงแดงเนี่ยมีไม่กี่คนนะคะ ที่เป็นแบบนี้แล้วก็จะมีแค่หมอดูไม่กี่คนที่ดูเป็นนะคะเขาเรียกว่าการต้วยหมักปอยนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่นะเป็นต้วยหมักปอย แต่ถ้า <coughs> เป็นภาษากะเหรี่ยงแดงนี่เดี๋ยวพี่ลองถามแม่หลวงดูก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเบอร์กุละ เบอร์กุละหรือว่าเมอร์กุละเดี๋ยวลองถามดูอีกทีนึงนะคะ <coughs> เสียงพี่ได้แห้งหมดเลยนะคะ คอแหบคอแห้ง <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา8 โมงกว่า9 โมงแล้วนะคะ มาดูน้องหมูดีกว่าไม่รู้ว่ากินข้าวหรือยัง โตเร็วมาก อันนี้คือเราแม่หลวงอ่อยข้าวตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ดูอันนี้คือแบบว่าเราสับแล้วก็มาทำเป็นกับข้าวให้มัน มีมะละกอ ตัวใหญ่เร็วมากนะคะอันนี้ก็น่าจะประมาณหลายกิโลได้อยู่นะคะ แม่มันก็เสียไปแล้วน้องสงสารมันมากๆเลย อันนี้ก็คือตัวเล็กๆ สมัยที่พีชมาตัวเล็กนะคะ ให้เดาว่าตัวไหนของพีชให้เดาดูนะคะ ตัวที่อ้วนที่สุด พีชต้องเอาตัวที่อ้วนที่สุดหน้ามันเหมือนกันเนาะ ดีไม่ดีเอาทั้งสองตัวเลย คือพีชฝากแม่หลวงเลี้ยงเองนะคะ เป็นของพีชหนึ่งตัว เดี๋ยวเราเอาไว้ขายตอนที่มันโตแล้วนะคะ แต่มันยังไม่ค่อยคุ้นชินอะจะมีตัวที่มันคุ้นชินกับพีชก็จะเป็นตัวแม่มันตัวใหญ่นะคะ คือเสียไปแล้ว อันนี้คือด้านหลังบ้านแม่หลวงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีต้นใบพลูด้วย ระหว่างที่รอหมอดูนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาดูบริเวณหลังบ้านแม่หลวงนะว่ามีอะไรน่าสนใจนะคะ ไปดูอันนั้นไหมต้นพลู นี่คือต้นใบพลูของแม่หลวงค่ะ แม่หลวงดัดแปลงเอง ใครที่ดูในเพจที่จะเห็นนะคะ ว่าแม่หลวงดัดแปลงแบบว่าเป็นบันไดขึ้นไปนะคะ นี่ ขึ้นไปเก็บใบพลูแบบนี้นะคะ นี่ เราจะขึ้นปีนขึ้นไปถึงข้างบนนู้นได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ใส่กระโปรงนะพี่น่าจะไม่ปีนนะคะ <laughs> วันก่อนนะพี่มาเนี่ยคือพี่ปีนขึ้นไปได้เพราะพี่ใส่กางเกงนะคะ แต่ว่าแม่หลวงอ่ะปีนขึ้นไปแบบใส่ผ้าถุงนะ ใส่ผ้าถุงขึ้นนะคะ เจ๋งมาก คืออันนี้เป็นแบบว่าวิถีชีวิตแบบว่าเขาทำขึ้นมาเองแล้วก็เป็นต้นใบพลูนะคะ ส่วนข้างหลังนี้ก็เป็นหลุมฝังของหมูตัวแม่ของมันนะคะไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูห้องครัวของคนกะเหรี่ยงแดงก่อนที่เราจะไปกินข้าวแล้วก็รอหมอดูมาดูดวงให้พีชนั่นเองค่ะนะคะ ไปดูห้องครัวของคนกะเหรี่ยงแดงของแม่หลวงกันนะคะ โอ้ย อันนี้คือ เป็นห้องครัวที่แม่หลวงเอาไว้ทำกับข้าวเวลาที่เราไม่อยากใช้เตาแก๊สเราก็จะใช้เตาฟืนนะคะ ใครจำห้องครัวที่นี่ได้บ้างนะคะ เป็นห้องครัวการเปิดตัวของสาวกะเหรี่ยงแดงในช่องพี่แน่ออนทัวร์นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเตาที่เราไว้ย่างเราย่างหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราย่างตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ จุดเตาแบบนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นก๊อกน้ำ เอาไว้ล้างมืออะไรเงี้ย เวลาทำกับข้าวเสร็จก็ล้างมือล้างจานตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบไม้ซี่ออกมา แล้วก็มีกาน้ำนะคะ กาน้ำนี่ก็เอาไว้ต้มสมุนไพรนะคะ แบบว่าเวลาแขกไปใครมาเราก็จะต้มใส่ที่นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นหน่อที่เราต้มแล้วก็เราก็เก็บรักษาไว้แบบนี้ คนกะเหรี่ยงเขาจะเก็บไว้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร มีหม้อต้มกับข้าวให้หมูนะคะ เขาเรียกว่าภูไทเฉนั่นเอง เราจะเอาข้าวเนี่ยรำข้าวพวกเนี้ยใส่ให้หมูตัวสองตัวเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใส่กับใบไม้ใบหญ้าประมาณนี้ ครอบครัวคลาสสิกมากเลยเนาะ คือถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยเรามาผิงไฟตรงนี้ได้เลย แล้วก็ต้มยาสมุนไพรตรงนี้ได้นะคะ หิวข้าวแล้วนะคะ เมื่อกี้คือเราย่างหมูไปแล้วก็เราก็ต้มน้ำพริกไปนะคะ เอ้ยไม่ใช่ต้มหมูไป แล้วก็ย่างหมูแล้วก็ตำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะคะว่าวิธีการเสี่ยงดวงเบอร์กุละของคนกะเหรี่ยงแดงนั้นเป็นยังไงนะคะ คิดคำถามไว้แล้ว3ข้อ เดี๋ยวเรารอดูนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะตื่นเต้นอยู่เหมือนกัน โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะ ไม่เสือเท่านะคะ วันนี้พี่จะมาดูดวงเสี่ยงดวงแบบคนกะเหรี่ยงแดง หรือที่เขาเรียกกันว่าบุกุลาเหรอ
บุกุละ
บุกุลานะคะ บุกุลาก็หมายถึงว่าเป็นการเสี่ยงดวงด้วยอันนี้นั่นเองค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เคยเห็นกันไหมคะพี่ๆจะเป็นแบบนี้นะคะอุเมน่าเมเตียไม่หรอ
บุดฮะกันแม่
บุดฮอแฮบุดฮอก็คือแบบว่าเราลองเสี่ยงดูแบบว่าจะมีคนที่ทำเป็นนะคะ พี่ทำไม่เป็นนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมีหมอดูประจำหมู่บ้านนะคะ มาดูให้คือเขาจะทำแบบนี้มาแฮะแม่ได้ไหนให้แม่
อันบื้อไรตัวนั้นมา
นี่มาสมมุติว่าพี่ถามว่าพรุ่งนี้พี่จะไปที่นี่จะดีไหมถ้ามันดีน่ะแรกน่ะที่แต่
อันแรกนั้นลูกก็ได้นะเนี่ย
แรกน่ะ ถ้ามันดีมันก็จะดิ้นแบบนี้
โตนะ
อ่ะตัวแต่นี่คือพี่ทำให้มันดิ้นเองนะคะ แต่จริงๆคือมันไม่ใช่แบบนี้นะแต่ถ้ามันไม่ดีนะ
ว่าตัว
เอาว่าตัวไหนถ้ามันไม่ดีก็คือมันก็จะหยุดนิ่งแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะเป็นแบบไหนคือเราตอนนี้เรารอหมอดูก่อน
อับโซมาเอานะแม่
อัพโชนะที่จะ
อับโซนะมันดี
มันดีใช่ไหมถ้ามันดีนี่มันจะดิ้นด้านนี้หรอไม่หรอ อ๋อก็จะดิ้นมาด้านนี้อย่างนี้นะคะ
อืม
อันนี้คือรูปแบบนี้ อันนี้คือเขาเรียกว่าบึกุลานะคะ จะเป็นหินสมัยก่อนนะไม่หรอ อันนี้คือคุณตาที่ทำไว้ตั้งแต่สมัยที่คุณตายังหนุ่มๆยังไม่เสียนะคะ แล้วก็มอบเป็นมรดกไว้ให้กับแม่หลวง
บื้อเรามุยนะแม่
มุดมวยนะฮะ
บื้อเรามุยบื้อเราช่วย
เพื่อเราช่วยคนละคนไม่สบาย แล้วก็จะถามว่าเราจะหายไหมเราจะหายป่วยไหมก็จะให้เขามาแบบมาดูให้ สมมุติว่าวันนี้พี่ไม่สบายพี่จะหายไหมถ้าเกิดมันดิ้นเนี่ยแสดงว่าจะมีโอกาสหายอยู่ ถ้ามันไม่ดิ้นเราไม่หรอ
อันที่โดนนั้นว่าตัวมาตัวเนี่ย
แรกตัวนั้นนะ
มาตัว
มาตัวนะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกค่ะไม่ถูกไม่ควรอาจจะไปแก้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือที่คุณตาเป็นคนมอบให้ไว้เป็นมรดกที่เก่าแก่มากๆนะคะ คือพี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเขาดูดวงกันแบบนี้ด้วยนะคะแปลกดีไม่หลวงเนี่ยแม่เจ็บแค่แม่เจ็บหรอ
ไม่เจ็บนะยะอมยะแล้วดูไม่ได้
เนาะแม่หลวงอ่ะดูเป็นแต่เขาจะไม่ดูให้ตัวเองนะคะเขาถือนะคะเขาจะต้องให้คนอื่นดูให้ อย่างคนที่ดูเป็นเนี่ยก็จะเป็นคนที่ มี วิชาหน่อยๆแล้วก็จะเป็นคนที่คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาจะดูเป็นนะคะโอเคเดี๋ยวรอหมอดูมานะคะแล้วรอดูซิว่าวันนี้ดวงพี่จะเป็นยังไงพี่จะถามหมอดูอยู่ประมาณ 2-3 ข้อนะคะถ้าดีไม่ดีก็รอดูนะคะดูซิว่าจะได้เป็นยูทูบเบอร์ดังไหม โอดินเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวรอหมอดูมาก่อนตอนนี้นะคะหมอดูของเราก็มาถึงแล้วนะคะนี่เขากำลังแบบว่าดูอยู่ กำลังเรียกคาถาอยู่นะคะ นี่ไปดูใกล้ๆนะคะเขาจะเรียกคาถาแบบนี้
มาเช่นกล้องอะไร
เดี๋ยวถามคำถามแรกนะคะก็คือพี่จะถามเกี่ยวกับเรื่องงานของพี่นะคะว่าพี่ทำงานด้าน YouTube เนี่ยจะดีไหมจะรุ่งหรือเปล่านะคะ
กล้องอ่ะ
โอ้แม่อีเรมาหนีมาถ่ายทำ YouTube หนาได้ค่ะเดี๋ยวไปอีเรปะนะ อะไรค่ะ
บุกไปได้ ไม่เลยนี่ก็แพ้
อ๋อดีแต่นั้นดูเอแพ้พี่
<laughs>
ดิ้นแรงมากเลย อะไรนะพ่อ
ที่ว่าเอปะโต
ฮะ
เลือดตัวให้เดือนนั้นเด้อ
หนอไม่ได้ตัวมันเดียว
ดูมาเล่นตัวให้เดือนมันน่ะ
ไม่ได้ตีด้วย
สัวตัวทั้งนี้ตัว
อ่ะเพราะว่าตัวนี่นี่โอ้
ตัวผู้มาโผล่ตัวผู้โผล่ตัวมีเงินนะ
นี่เดี๋ยวไม่เหรอ
นี่มันคนล้าน
เฮ้แต่ดักแรกนะนี่
อะไรอ่ะ
มันสมัยเลยให้
อ๋อมันสมัยเลยตัวมาไว้เล็บเบอร์เว็บนี้นะ
มาเวเลยถ่ายยูทูบ
อ๋อ
อะไรแพ้
อ๋อ เรื่อยๆเรื่อย
ดีอยู่นะคะ ก็คือ
ไม่เลยยูทูบนะนี่
ก็ผลออกมาก็คือดีอยู่นะคะ
ๆนี่แค่เดี๋ยว
อันนี้แพ้ก็คือทำได้อยู่ดีอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ถามว่าจะรุ่งจะรวยไหมไม่กล้าถามนะคะ <laughs> แต่ก็คือไปได้เรื่อยๆนั่นเอง
โปรโปร ชอบกันเลยฮะ
ก็ร้อนแค่เดียว
ชอบแล้ว
บุยต่อ
โปรเลือมาแต่โปรไม่น่ะ
บุยตัวเลย
ในดังในเพนะแก
อ๋อ
คือมาโปรเลือแต่โปร
นี่แหละ
อะไรอะพลูนะ
แร่
ดีมากนะคะ ดีมากนะไม่มันเป็นอะไรแฮะก็คือลูกอันใหญ่ๆเนี่ยนะคะ คือมันดิ้นแรงมากก็แสดงว่าดีมาก
นี่
แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆนะอะไรแพ้ฮะถ้าลูกเล็กๆมันดิ้นแรงกว่า
มันมองโอนซื้อไปปื้มอย่างนี้
ซูเปอร์แบบอะอันนี้ก็คือร้อยเฉยๆแต่ถ้าดีมากๆเนี่ยมันจะหนักมาทางลูกใหญ่ๆแสดงว่าพี่ทำ
ตอบอย่างนี้
YouTube เนี่ยดีมากนะคะ โอเค เป็นยูทูบเบอร์ดีอยู่แล้ว
อืม